เห็นเห็น
สวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ
เห็นเห็นโอ่งเห็นน้ำมนต์แต่นี่ไม่เห็นก็เจ๋ง
เมื่อคืน
มา
เออ
อะไรย่า
ไปดูไปดูเมื่อเช้า
น้ำมนต์น้ำมนต์เตก็เจ๋งไว้
เมื่อเช้าได้บอกไปดูเมื่อเช้าได้บอก
ได้เอาออก ก็เจ๋งมุดอยู่ในใต้น้ำมนต์
เดี๋ยวนี้ก็เหมือนกัน
น้ำมนต์ เหรอ
อ่าเดี๋ยวนี้ก็เหมือนกัน
น้ำมนต์ยืดขึ้นมายาวเอ้า
อ่า
เจ๋งอยู่ไหน
<laughs> นี่ มาดูมาดูหลาน
เจ๋ง
ตาชาญ
อ่า
เอากระติบข้าวมา
อ่า
เอ๊ะ ตาชาญเอากระติบข้าวมาแล้วก็เอากลับ
เอากลับไปหลานไม่กิน
ติบข้าวเก่าตัวนี้แต่เมื่อวานนี่
โอ้ ติบข้าวค่อยนั่นแหละเอากลับไปเลย
เออ
อ่าตั้งแต่เมื่อวานเอากลับไปโลด
อ๋อ เอามาเปลี่ยนไว้
เขาไม่กินอืม
ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยกิน
ย่าก็เอามาอยู่ติดข้าวน่ะแต่ว่าย่าก็จะ
เขา
เขาไม่กิน
มีมีไอ้นั่นย่า มีอะไรนะมีซาลาเปา
อ๋อเขามีอันนี้
มีซาลาเปาแล้วก็มีมาม่าแบบนี้
เราจะเอาไปสกลด้วยกับนาเต
อ๋อ
บางทีเราแวะกินข้าวข้างทางเราไม่ต้องซื้อข้าว
ค่อยอาจจะไม่ได้ไปด้วยนะย่า
เฮ็ดหยังเจ้าสิไปใส่
เพราะว่าค่อยจะพาไอ้หลานชายพา พาบ่าวต้อมไปหาหมอ
อ๋อจะได้บ่
อยู่ในเมืองสกลนั่นแหละ
บ่ นาเตพูดยังไงบ้างรอย่าอยู่บ่เอาคิดก่อนแปดนาที
ก็ รู้รู้รู้สึกว่าน้าฝนจะแต่งตัวแต่น้าแต่รู้สึกว่าจะน่าจะยังไม่ล้างหน้า เพราะว่าโกบันเฮาเขาเปิดเก้าโมงสิบโมงนี่ย่า
อ๋อ อ๋อไม่ไม่
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไม่รีบ พริกลุง
นี่
แดงสลานอยู่น่ะตายที่
พริก
เออมาคิดอยู่อันแดงสลานอยู่
บอกพริก โอ้ยมาตอนบ่ายยังเก็บ
อ่า
ตอนบ่ายยังเก็บเพราะว่า
มาสาย
เพราะว่า
เป้า
ตอนเช้านี้รีบ
รีบ
นี่มาดูหลังบ้าน
หลัง
หลังบ้าน โอ้โห
ให้น้องให้หลานๆอยู่กับแอดมินนั่นแหละ
เหลือ อาสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์แอนนาหน่อยเหลืออีกกี่เหรียญคะ ถึงจะเปิดเปิดอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเออขอพินค่ะ
ขอพิน โอ้โห
แป๊บหนึ่งนะคะ
ตอนนี้ได้กี่เหรียญแล้วคะ เช็ค
แต่
เช็คอยู่ทุกวินาที
เหลืออีกหนึ่งจุดหกหกเหรียญ
<laughs> ลุ้นมากๆนะคะ เอฟ ซี คะ ดูคลิปให้ช่องแอนกกอกด้วยนะคะ จะได้ครบ
สิบเหรียญ
สิบเหรียญ
เดี๋ยวนี้ได้ได้อะไรได้หกเหรียญแล้วได้แปดเหรียญ
ต่อ
แปดเหรียญ
เดี๋ยว เดี๋ยวต่อไปจะบอกให้น้องแอนไปดูช่องน้าเสริมกกอกบ้าง เพราะว่าน้าเสริมกกอกยังยังไม่ได้ยื่นไง เพิ่งเพิ่งให้พี่เพิ่งให้พี่เหน่งยื่น
อ๋อ
เมื่อวานนี้ยื่นเปิดสร้างรายได้
ยื่นเมื่อวาน
รอเปิดสร้างรายได้ก่อนเถอะน้าเสริมบอก
อ๋อ
ตอนนี้ไม่มีการไลฟ์เลย <laughs>
ไม่ไลฟ์ไม่
ยังของ
โอ้
อะไรเลย
แอนแอนไม่เคยไลฟ์เลยแบบอาย
คลิปก็คลิปก็โดนบังคับ เหมือนโดนบังคับนะน้าเสริมเนี่ย
เหมือนโดนบังคับให้ส่งการบ้านใช่ไหมนะเสริม
อ๋อ นี่ ใช่ เหมือนนี่
อันนี้ก็เหมือนกันนะ
นี่นี่ก็เหมือนโดนบังคับนะ
อ่า
ลุงต้องถ่ายให้อะวันนั้นนะ
เอาไปเอามา มามามาช่องแอดมินเดี๋ยวลุงถ่ายให้
<laughs>
ลุงได้ถ่ายให้เปรี้ยว
ลุง ลุง ลุงต้องดูแลดูแลช่องของมนโอม แล้วก็ช่องแอดเปรี้ยว
เปรี้ยว
แอดแอนอยู่ประมาณนี้นะคะ
อ่าเพราะว่าไม่ลุงลุงใจดีไง
ลุงอยากให้แอดมินมีรายได้
เออลุงใจดีอยากให้เอ็มมินมีรายได้แล้วก็เลยถ่ายให้
เพราะว่าบางทีบางทีก็เราควรหารายได้บ้าง
อ่า
เพราะว่างานก็
รายได้
ลุงลุงเข้าใจดีนะ
อ่าใช่
เออ อ้าวพวกเจ้าไม่ถ่ายลงคลิปกันเหรอ
ใช่
แบบนี้ถ้ามีเหตุการณ์สำคัญ เพราะว่าแอดมินก็มัวแต่ทำงานนะ
เออ
เพราะว่าทำงานคือทำงานนะคะแอดมินแอดมินว่า
อืม
นี่คือทำงานนี่คือทำงานนะคะ
อ่าเวลาทำงานเวเวลาไม่มีงานค่อยถ่าย
เวลาทำงานเขาจะไม่ค่อย ถ้าจริง ๆ เขาจะไม่ค่อยถ่ายนะ เพราะว่าเขาคิดว่านี่คือเวลาทำงาน
ใช่ก็เวลาเลิกงานแหละค่อยถ่ายเลิกงาน
บางที
เลิกงานหรือช่วง
บางทีสะกิดเอา อ่า พวกเจ้าไม่ถ่ายเหรอสะกิดมา มาถ่าย
อ่า ลุงใจดีเนาะ
ใช่
บริษัทมนโอมนี่ใจดีมาก
สะให้ให้แอดเอสะกิดให้แอดมินถ่ายรูป ถ่ายคลิป
อ่าใช่
เดี๋ยวจะได้มีค่านม <laughs> ซื้อซื้อ
ใช่
เดี๋ยวจะได้มีเงินซื้อนมให้ลูก <laughs> นี่ทำงานนะคะ
ค่ะก็
อืม
ที พี สกีนะคะก็
นี่ค่ะ
สกรีน
สั่งผ่านช่องย่าได้นะคะ
อย่าลืมนะคะถ้าใครสนใจ ที พี Skin นะคะ สั่งในนามน้าต่ายกกอกนะคะ
สั่งช่องย่าได้นะคะตอนนี้ย่าเป็น
ฮะ โอ้ลืมแน่นอนนี่ สั่งกับตัวแทนนะคะ
ใช่โอ้
สั่งกับ
โอ้ยสั่งกับตัวแทนนะคะ
ยหน้าต่าง
น้าต่ายกกอกได้นะคะ
โอ้หน้าต่ายเป็นตัวแทน
ติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ สาม นะคะ
<laughs>
ช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงแจกเบอร์ย่า
ก็สั่งผ่านช่องย่าที่กกอกได้นะคะ
สี่ทุ่มห้าทุ่ม
ผ่าน สั่งผ่านช่องย่าที่กกอกศูนย์แปดสี่เก้าเก้าสี่สองห้าหนึ่งนะคะ
แต่ก็แต่ก็ดีใจนะเอฟซี เขาโทรมา เอฟซีเขาโทรมาเขาสนใจ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ดูคลิปให้เราแล้วก็
สั่งครีมกับเรา
สั่งครีมกับชะกับเรา
อุ้ย ผลตอบรับดีมากเลยนะพอเขาเอาไปใช้แล้วเขาติดต่อกลับมาว่าพี่อยากเป็นตัวแทนค่ะน้องครีมใช้ดีมากก็เลยแต่เมื่อเช้าที่โทรมาก็เลยส่งตารางตัวแทนไปให้ดู
อืม มีมี เอฟ ซี หลายท่านนะ แอดมินเขาเขาอยากเป็นตัวแทนหนูก็เลยบอกว่า พี่ก็เลยบอกว่าให้ลองใช้ก่อน
ย่าจะมาเก็บพริกตรงนี้
หนึ่งกระปุก เราจะได้เหมือนว่าไม่บังคับยัดเยียดให้เขา
ใช่ใช่
เป็นตัวแทน อยากให้ลองใช้ก่อน
หนุนหนัง
อันนี้
มันชื่อมะขามกับขนุน
อ่า
อืมย่าเอิญว่าหนุนหนังหนุนหนังเรียกเลยเออ
เรียกหนุนหนัง
<laughs>
ชื่อใครหนุนหนัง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 ไอ้เมื่อเช้านี่มันหิวข้าวมันวิ่งเข้ามาในบ้านโอ้ย่าได้ถูสองรอบ
โอ้ มันหิวข้าว
เต็มไปเลยแล้วห้อยตีน
มันหิวข้าวถูเลยมันขี้ดินอะไรหมดมันหิวข้าว
มันหิวข้าว มันหิวข้าว
หิวข้าว
อืมแอนแอนแอนเอาข้าวให้กินแล้วก็เลยเงียบเลย
อ้าว
เลย
โอ้ มันบางทีมันอาจจะแบบ เวลาเอาให้กินแล้วฝนตกแบบนี้ ฝนตกใส่ไอ้กะละมังข้าวมันมันแฉะ มันไม่อยากกิน พอมันอยากกินอ้าว
ไม่มีใครให้กินแล้ว
เออไม่มีใครเอาให้กินแล้วหิว
หิวแล้ว กินน้อยกินหน่อยแล้วถ้าเป็นคนน่ะ
ใช่
เราเพราะว่ามันดื้อแล่นเอาเฮินสองเธอสามเธอ
เออ
กระโดดเสือ
ทูเราเมื่อเช้านี่ ทูเอ็ดนั่นเลยอีเอ็ดอีแ
นี่
แลนนำ
ม่มาเอ็ดแม่มาเอ็ดแม่
พละ แลนนำมาตีลังกา
ทีลังกาทวนหดปุ๊บเกือบหดมนบุก
<laughs>
ฉันจะได้ถูเขาไปไหนมาแล้วเมื่อ
หมา
เมาส์
เช้า
หมาตีลังกา
เมาส์เจ้าตัวนี้นะคะ นี่เมาส์เจ้าสองตัวนี้
เออบักหนุนหนังนั่นแหละ
เออย่าชีบอกว่าหนุนหนังไปไหนแล้ว หายไปแล้ว หายไปแล้วอยู่ในบริเวณบ้านนี่แหละ ดีนะย่าให้ ปล่อยออกมาแบบนี้มันวิ่งออกกำลังกายได้
อ่า
เวลามันปวด ขี้ปวดเยี่ยวแบบนี้มันก็ไป ข้างนอก นี่ร่างกายมันก็แข็งแรงด้วยไม่ต้องขังมันไว้
แต่ละตังซื้อว่ามัน
อยู่ในห้อง เอ่อค่อยจะกวนเจ้าอยู่อย่างนี้แหละ เพราะว่าอ่าค่อยยังไม่ถึง
<laughs> จะตั้งชื่อว่ายังไง
นั่นแหละเอ็นปุ๋ย
ค่อย ค่อยจะกวนเจ้าอยู่อย่างนี้แหละ
มันแน่น
นี่นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ
จะไปสั่ง
ทีพี Skin นะคะ
อันใหม่นะไปสั่งแบบเว้นขอบ
ที พี Skin นะคะ ใน
ที่ไอ้สั่งมาคืน
ผ่านน้าต่ายกกอกได้นะคะน้าต่ายเปิดเป็นตัวแทนแล้วค่ะ
เออสั่งแล้วแต่อันนี้เพิ่นมันแถมมา
หรือว่าลูทินแซดนะคะ
มา สวน
ผลิตภัณฑ์ดูแล
หอดยาโสธรแล้วค่ะ
ดวงตานะคะ นี่สั่งในนามน้าต่ายกกอกได้ค่ะ
น่าจะได้มือนี้บ่หรือมืออื่น
หรือว่า
น่าจะมือนี้
ชามาดี้พีทนะคะ ชามาดี้พีท
ปกติมันก็เร็วกว่านี้อยู่เลย
นี่นะคะ ชามาดี้พีท ต้องขอโทษด้วยนะคะ นี่ลุงยังจัดสถานที่ไม่เสร็จนะคะ ยังจัดบ้านไม่เสร็จก็เลย ยังอยู่ประมาณนี้นะคะ
ช่วงรอห้อง
ช่วงไอ้รอห้องทำห้อง นี่ ค่ะสำหรับ สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ที พี Skin นะคะ สั่งกับน้าต่ายกกอกได้นะคะ เปิดตัวแทนจำหน่ายแล้วค่ะ เปิดเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อได้ค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้น้าต่ายก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
โอ้ย
อย่าลืมทีพีสกิน
มาปลูก
นะคะ